มารูดิงอิสมายผู้ต้องหาคดียาเสพติดเข้ามอบตัวสู้คดีหลังปปส.เข้าทลายเครือข่ายยาเสพติดร้อยล้านเรือนจำกลางสงขลา กลุ่มองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกลุยล่าหนึ่งล้านรายชื่อทั่วโลกกดดันรัฐบาลไทยห้ามค้างาช้างขณะที่นายกยิ่งลักษณ์ยังปิดปากเงียบ กระทรวงวิทย์ห่วงกระแสเฟอร์บี้ฟีเวอร์ออกโรงเตือนเจ็ดผลร้ายที่เด็กหมกมุ่นอยู่กับการเล่นไฮเทคส่งผลพัฒนาการสมองช้า หมอรามาประเมินการรักษาเด็กหญิงชาวกะเหรี่ยงต้องใช้เวลาหกเดือนถึงสองปีพร้อมเริ่มเร็วสุดได้ในหนึ่งสัปดาห์ตำรวจกำแพงเพชรออกติดตามสองผู้ต้องหามั่นใจยังไม่ออกนอกประเทศ เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้ร้อนแรงแน่นะฮะไม่เหมือนอย่างเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้จะดูแบบหวานๆดูแบบบันเทิง
ใช่ครับ
อืม
คืนนี้ร้อนแรงเลยเพราะเป็นเรื่องของพลังงาน
ครับ
นำมาเลยนะครับวันนี้เพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานซึ่งช่วงนี้ท่านเด่นมากโดดเด่นมากเนื่องจากว่าคุณพงศักดิ์รักตพงศ์ไพศาลหรือว่าเฮียเพ้งนั้นก็กำลังให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานไฟฟ้าที่กำลังจะวิกฤต
ครับ
เนื่องจากว่าทางทางพม่าก็จะซ่อมนะฮะแท่นส่งก๊าซนะครับแต่วันนี้มีประเด็นใหม่ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณพงศักดิ์รักตพงศ์ไพศาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะฮะได้ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่า ทางรัฐบาลจะมีมาตรการนะครับจำกัดการใช้ก๊าซ แอล พี จี ในรถยนต์ โดยรถยนต์ที่จดทะเบียนใหม่จะไม่อนุญาตให้ใช้ก๊าซ แอล พี จี นะครับ
อืม
ส่วนรถยนต์เก่าที่จดทะเบียนไปแล้วก็ใช้ไปแล้วก็ใช้ไป
ครับ
นะใช้ต่อไปได้นะฮะอันนี้เป็นการยืนยันต่อที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ด้วยนะครับคุณพงศักดิ์อธิบายว่าจากปัญหาการขาดแคลนก๊าซ แอล พี จี และการเกิดอุบัติเหตุรถขนก๊าซ แอล พี จี เกิดขึ้นบ่อยในช่วงนี้ตามนโยบายของรัฐบาลเห็นว่าควรยกเลิกการใช้ก๊าซ แอล พี จี ในรถยนต์แต่ไม่ใช่การยกเลิกทั้งหมด เบื้องต้นรถที่ใช้เชื้อเพลิงนี้ยังคงใช้ต่อไปได้
อืม
แต่อนาคตรถที่จดทะเบียนใหม่จะไม่ให้ใช้เชื้อเพลิง แอล พี จี ส่วนคุณภาพของรถติดตั้งก๊าซ แอล พี จี ก๊าซ เอ็น จี วี นั้น
ครับ
จะให้กระทรวงคมนาคมและกระทรวงอุตสาหกรรมตรวจสอบให้ได้มาตรฐานและความปลอดภัยของผู้ใช้
อืม
นี่ฮะอันนี้ชี้แจงเลยนะครับฉะนั้นก็ต่อไปอันนี้เป็นเพียงแค่ความความเห็นในนโยบายกว้าง
ครับ
อืม
ๆยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนนะครับว่าจะเริ่มเมื่อไหร่อะไรยังไงนะฮะแต่ทำแน่นะฮะเพราะว่ารองรัฐมนตรีว่าการเป็นคนพูดนะฮะ
ครับ
ก็ คงจะไม่ช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละ
อืม
นี่ฮะวันนี้เราเลยติดแท็กนะครับ ยกเลิกรถ แอล พี จี นะครับ
อืม
ยกเลิกรถ แอล พี จี แอล พี จี นี่ใช้ภาษาอังกฤษนะฮะ แอล พี จี นะครับ
ครับ
นะย้ำนะครับว่ารถยนต์จดทะเบียนใหม่จะไม่ใช้แก๊ส แอล พี จี นะครับ
ครับ
ส่วนรถที่ใช้ไปแล้วก็โอเคใช้ต่อไป
ครับ
เออ
เหตุผลนะฮะก็คือ การขาดแคลนก๊าซ แอล พี จี และ รถที่ใช้ก๊าซ แอล พี จี เกิดอุบัติเหตุบ่อยในช่วงนี้หมายถึงว่า วิ่งวิ่งอยู่ไฟลุกอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยจะเลิกใช้
ครับ
อืมอืม
นะฮะ
แต่ว่าแนวคิดตรงนี้เนี่ยนะฮะพอเป็นข่าวขึ้นมา
นี่นะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าก็มีการสะท้อนความเห็นในมุมมองต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนที่เขาใช้รถ แอล พี จี อยู่
อืม
อย่างในหน้าแฟนเพจของคมชัดลึกเนี่ยนะครับมีหลายคนก็ไปสะท้อนความคิดความเห็นนะครับ บางคนก็บอกว่า มีปัญญาสร้างปั๊ม เอ็น จี วี ให้เยอะเหมือนกับ แอล พี จี หรือไม่เห็นรถ เอ็น จี วี นั้นรอเติมแก๊สทีหนึ่งเป็นชั่วโมงนะฮะบางคนก็ บอกว่าอันนี้เนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์มากกว่านะครับ แล้วก็บางท่านก็ ก็บอกนะครับว่าจริงๆวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยทำไมคุณไม่ไปทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันเป็นไปตามความเป็นจริงคือให้มันเหลือลิตรละยี่สิบบาทคนเขาก็เลิกใช้แก๊สอย่างนี้กล้าหรือเปล่านะฮะ
อืม
บางคนก็มองว่าไอ้เรื่องของ เอ่อการอ้างว่าไม่ปลอดภัยนั้นความจริงเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้น่ากลัวถึงขนาดนั้น อย่างวันนี้เนี่ยนะฮะ คุณแม่สายประภาสวัสดิ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ เอ็ม เอส Factory ในฐานะนายกสมาคม ผู้ติดตั้งอุปกรณ์ใช้แก๊สสำหรับยานยนต์นี่นะ บอกว่าถ้าเกิดรัฐบาลมีนโยบายยกเลิกการติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ในรถยนต์ใหม่ อันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าหากว่า อ้างว่าลดการนำเข้าหรือว่าเป็นการใช้พลังงานให้ถูกประเภทหรือว่าจะไปลดการอุดหนุนตรงนี้แต่ถ้าเกิดไปอ้างเรื่องความปลอดภัยเนี่ยอันนี้ดูแล้วจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะว่าการติดตั้ง แอล พี จี ในรถยนต์เนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยได้อยู่แล้วเพียงเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการควบคุมบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังปล่อยให้สถานประกอบการที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเปิดให้บริการอย่างแพร่หลายนะครับแล้วที่ผ่านมารถยนต์ที่ติดตั้ง แอล พี จี ที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกมีอยู่กว่า เก้าแสน คันเกิดอุบัติเหตุประมาณ สิบ คันตรงนี้ถือว่าน้อยมากเหตุที่เกิดขึ้นเพราะว่าติดตั้งไม่ได้มาตรฐานทำไมจึงเอาเหตุการณ์ส่วนน้อยมาทำให้คนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบแล้วทำไมไม่ไปควบคุมคนที่ทำไม่ดี ปล่อยให้เกิดผู้ประกอบการที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเกิดขึ้นเยอะนะฮะ นี่ก็เป็นความคิดความเห็นนะครับ
อืม นี่นะฮะ แต่ว่าหลายความเห็นที่สะท้อนในโลกไซเบอร์วันนี้ก็เยอะแยะนะครับ
ครับ
อย่างบอกว่าคุณอะไรคุณโบโบคัสนะฮะควรกำหนดมาตรฐานร้านติดตั้งดีกว่าเขาติดตั้งกันเป็นแสนแสนคันมีปัญหาแค่ไม่กี่คัน แล้วจะให้ไปติด เอ็น จี วี ก็ใช่ที่
อืม
นะครับ คุณศรีสงคาอาร์ตบอกว่าไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องของผลประโยชน์มากกว่านะครับ นะฮะคุณเว้นสุยง นะฮะมองว่า แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี หรือน้ำมันเบนซินทั้งหลายก็คือเชื้อเพลิงเหมือนกันความอันตรายไม่ต่างกันอยู่ที่การติดตั้งอุปกรณ์และการดูแลรักษาไม่ใช่หรือนะครับนี่ฮะ อีกคนหนึ่งคุณสมพรนะฮะสมปรีดาบอกว่าเขามีแต่ส่งเสริมพลังงานทางเลือกแต่นี่ดันมาห้าม <laughs> นี่ฮะเยอะเลยนะฮะ
ครับ
มีปัญญาสร้างปั๊ม เอ็น จี วี เยอะเหมือน แอล พี จี หรือเปล่าเห็นรถรอเติมแก๊สทีเป็นชั่วโมงแล้วยังงกไม่ยอมให้เจ้าอื่นขายยังจะกล้าคิดรังแกประชาชนอีกหรือโอ้โหนี่นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่คงจะต้องได้ถกกันอีกนาน
ใช่ครับ
นะโดยเฉพาะเรื่องของ ถ้าไม่ให้ใช้ แอล พี จี ให้ใช้ เอ็น จี วี ได้ปั๊มเนี่ยมันจะแย่นะฮะ
อืม
ทุกวันนี้ปั๊ม เอ็น จี วี ก็ยังแย่อยู่นะครับ บางปั๊มก็ คือเติมเติมก็หมด
อืม
ใช่ใช่
นะฮะ พอพอปั๊มหนึ่งปั๊มใดหมดปุ๊บปั๊มที่เหลือก็โอ้โหคิวยาวเลย
อืม
แล้ว เอ็น จี วี ตอนนี้เนี่ยมันมีแต่ปตทไง
ใช่
แต่ว่า แอล พี จี เนี่ยตอนนี้หลายเจ้า
มีหลายเจ้าเออ
อืม
หลายเจ้าเปิดแข่งกัน
ใช่ครับ
ครับ
นะ
เรื่องการรอคอยเติมเติม เอ็น จี วี เนี่ยโหเป็นเรื่องที่เซ็งมากนะ
น่าเบื่อมากน่าเบื่อ
ครับ
แล้วถ้าเกิดรถคุณไปต่อต่อพวกรถตู้รถใหญ่พวกนี้นะ
มากนะ
อืม
รถใหญ่ที่เติมทีแปดถังนี่นะโอ้โห หลับดีกว่า
นี่นะ
นะ
ซึ่งเราก็ต้อง ขับรถใหญ่
จะได้เติมแปดถัง
จะได้เติมแปดถัง อ่าแล้วก็วันนี้เรื่องของเอ่อคุณพงศักดิ์มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของวิกฤตพลังงานไฟฟ้า
ครับ
ครับ
เมื่อทางพม่าเขาจะซ่อมแท่นส่งก๊าซนะฮะคุณพงศักดิ์ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับเพราะว่าวันนี้มีความร่วมมือส่งมาเป็นสัญญาณชัดเจนจากทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับว่าทางสภาอุตสาหกรรมนะครับก็จะร่วมมือกับรัฐบาลในการลดกำลังการผลิตส่วนที่ไม่จำเป็นและโรงงานบางส่วนอาจปิดโรงงานในช่วงวันที่ห้าเมษายนเพราะทางพม่าเลื่อนมาเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้การใช้ไฟในช่วงนั้นเนี่ย ลดน้อยลงไม่ตึงตัวมากนะครับคุณพงศักดิ์ก็บอกว่าความร่วมมือจากภาคอุตสาหกรรมจะทำให้มีปริมาณสำรองไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจนพ้นขีดอันตรายโดยกระทรวงพลังงานจะประสานไปยังสภาอุตสาหกรรมภายในสองสัปดาห์เพื่อสรุปว่าภาคอุตสาหกรรมจะช่วยประหยัดไฟฟ้าได้มากแค่ไหนถ้าภาคอุตสาหกรรมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ก็จะช่วยลดการใช้ไฟฟ้าไปได้มากเพราะภาคอุตสาหกรรมใช้ไฟฟ้าสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ไฟฟ้าทั้งประเทศถ้าลดการใช้ไฟฟ้าลงได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จะช่วยลดไฟฟ้าในภาพรวมของทั้งประเทศได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนห้างสรรพสินค้าก็ให้ความร่วมมือเพิ่มอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศในวันนั้นเช่นเดียวกันนะฮะ นี่นะครับ
อืมอืมนะฮะ อันในในพูดเรื่องน้ำมันเรื่องพลังงานนะครับ นักข่าวเขารายงานมาจากที่ระนองนะครับ
ครับ
ที่ตำบลเขานิเวศ วันนี้ชาวบ้านซึ่งเขาเดือดร้อนเรื่องวิกฤตพลังงานนะครับน้ำมันราคาแพงแล้วก็มีข่าวว่าจะมีการงดส่งก๊าซจากพม่ามา
ครับ
นี่นะฮะ ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยนะฮะ เขาก็เลยมีการติดป้ายประท้วงนะฮะย้อนถามกลับไปที่รัฐบาลเช่นส่งออกแก๊สและน้ำมันราคาถูก นำเข้าเพื่อขายคนไทยราคาแพง
ครับ
นี่นะฮะก็มีเหตุผลกันว่า ก็คือ น้ำมันที่มีแนวโน้มปรับราคาเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันก็พบว่าน้ำมันโควต้าส่งออกที่ปตท.ส่งมาที่ท่าเรือระนองเพื่อขายประเทศพม่าราคาต่ำกว่าราคาน้ำมันที่ขายอยู่ในประเทศมากก็เลยทำให้ชาวบ้านเกิดความสงสัยว่าทำไมจึงมีส่วนต่างระหว่างกันมากกว่าสิบบาท ซึ่งความเป็นจริงคนไทยควรจะได้มีโอกาสใช้น้ำมันถูกไม่ใช่ให้ชาวพม่าใช้น้ำมันถูกกว่าคนไทยนะครับแหล่งข่าวจากเจ้าหน้าที่สรรพสามิตระนองนะฮะบอกว่าทั้งเรื่องวิกฤตพลังงานนะครับเรื่องผลต่างของราคาการขายก๊าซปิโตรเลียมระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีราคาขายปลีกที่แตกต่างกันมากนะฮะ ราคาขายในประเทศเพื่อนบ้านนะฮะซึ่งรัฐบาลไม่มีการชดเชยราคาขายปลีกทำให้ราคาก๊าซจะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก บาทต่อกิโลหรือ ต่อกิโลหรือต่อถังถังนี่ถังสิบห้ากิโลนะฮะ
อืม
ก็ตกราคาถังละเจ็ดร้อยบาท ซึ่งผลต่างของราคานี้ก็เลยกลายเป็นช่องว่างในการทำมาหากินของพ่อค้าตามตะเข็บชายแดนนะครับนี่นะฮะ ก็มีการลักลอบกันนะครับ
ครับ
ก็ส่งผลเสียด้วย
ใช่
อืม
เอาละฮะ เราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าวันนี้เข้มข้นร้อนแรงนะฮะมีหลายเรื่องนะครับพักสักครู่ครับ
ครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีน เมื่อร่างกายได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอเป็นเวลานาน จะส่งผลให้เป็นโรคใด A โรคกระดูกพรุน B โรคเบาหวาน พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสี่ศูนย์หกหกหก รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า ห้าร้อย บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า ห้าร้อย บาท